ที่พี่ที่เอ่อที่ที่ผมบุรภู นะฮะแล้วก็ท่านนายกหนึ่งนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้ง พวกเราชาวสมาชิกชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานีทุกคนครับผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนอยากจะกินข้าวเร็วๆและอยากไปพักผ่อนผมผมมั่นใจอย่างนั้นนะฮะนะครับก็ผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวให้ฟังนิดนึงว่าวันนี้เรามาเจอกันที่นี่เรามากินข้าวที่นี่ทำไมต้องมาที่นี่นะครับ วันหนึ่งนะฮะคุณเหน่งธินกรเนี่ยซึ่งรู้จักกันมานานมากแล้วแล้วก็เล่นบาสเกตบอลด้วยกันมาก่อนโทรหาผมบอกว่าพี่เปิ้ลมันมีโครงการอันนึงของทางสกลนครเนี่ยเขามีงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งอยากจะเชิญชวน คนไปจากอุดรไปท่องเที่ยวนะครับผมก็เลยบอกว่าแล้วมันรูปแบบยังไงเดี๋ยวอย่างนี้ผมจะให้นายกหนึ่งเนี่ยนายกสมาคมท่องเที่ยวสกลนครเนี่ยโทรหาพี่นะฮะหลังจากนั้นน่ะนายกหนึ่งก็โทรมาคุยด้วยนะฮะผมก็เลยรับบอกว่าโอเคถ้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยโควต้ามันมีห้าสิบคนนะครับจริงๆเนี่ยผมนำเรียนตรงๆนะผมเนี่ยมีหลายกลุ่มมากกลุ่มบิ๊กไบค์ผมก็มีสมาชิกเยอะกลุ่มจักรยานก็มีสมาชิกเยอะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ผมก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายแต่ผมตัดสินใจที่จะให้กลุ่มจักรยานเหตุผลก็คือว่าบิ๊กไบค์เขาเพิ่งไปบึงกาฬกลับมานะครับเขาได้งบประมาณไปบึงกาฬนะครับจักรยานเรายังไม่ได้ไปไหนก็เลยตั้งตั้งใจแล้ววันนั้นเนี่ย ในความคิดพี่แมวครับพี่แมวฟังฟังผมนิดนึงพี่พี่ฟังผม ถ้าพี่ไม่ฟังผมเชิญนะพี่เชิญตะปูอยู่ตรงนี้นะพี่แมวครับขออนุญาตครับ ครับวอดอเป็นมูมูไข่มูไข่เพื่อนผมเพื่อนรักผมผมหยอกกันได้หยอกกันนะครับอย่าอย่าอย่าจะตกใจนะเดี๋ยวโอเล่บอกว่าผมใช้อำนาจบาดใหญ่ไม่ใช่แน่ๆเลยไม่ใช่ ครับอืมถึงไหนล่ะโอเค ถึงไหนล่ะ ถึงไหนอ่ะ
บิ๊กไบค์กลับจากบึงกาฬ
อ๋อบิ๊กไบค์เขากลับบึงกาฬทีนี้จักรยานเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะให้โอกาส สมาชิกพี่น้องเราในกลุ่มจักรยานเพราะว่าสมาชิกจักรยานเราที่ทำบัตรไปแล้วเนี่ยพันกว่าคน นะฮะผมมีความคิดว่าถ้าไม่มีใครปั่นมาที่สกลนครเลยผมจะขอปั่นมาคนเดียวจริงๆฮะผมจะขอปั่นมาคนเดียวนะฮะทำไมรู้ไหมครับท่านรู้ไหมทำไมผมคิดอย่างนั้น ผมปั่นขอนแก่นผมก็ไปไปกลับคนเดียวผมปั่นมาผมปั่นมาแล้วไปแล้วก็กลับ ผมไปหนองบัวลำพูก็ไปกลับมันก็ไม่ไกลหนองบัวลำพูสี่สิบห้ากิโลไปกลับเก้าสิบกิโลผมไปหนองคายก็ไปกลับมันก็ไม่เห็นไกลแต่สกลนครผมไม่เคยมาผมไม่เคยมาเลยมันเป็นความฝันอันนึงว่าผมอยากจะปั่นจากจากอุดรมาที่สกลนครนี่เป็นเรื่องที่ผมรับปากกับทางนายกหนึ่งว่านายกผมรับโครงการนี้กันแล้วกันและผมก็นั่งคิดว่าผมจะชวนใครดีผมก็เลยหย่อนไปในไลน์กลุ่มที่มันมีสมาชิกเต็มห้าร้อยคน กับอีกอีกรายหนึ่งจะมีประมาณสามร้อยกว่าคนก็แปดร้อยกว่าคนผมหยอดลงไปไม่เกินสองนาทีมีคนลงชื่ออยากจะปั่นด้วยผมเริ่มตกใจแล้วนะครับสุดท้ายก็ก็มีวันนี้เกิดขึ้นมานะครับจนกว่าถึงวันนั้นก็ถึงวันนี้ผมต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับสิ่งที่เราประทับใจตลอดเส้นทางที่เราเดินทางมาต้องขอบคุณชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพสว่างแดนดินนะครับเขาเตรียมต้อนรับเราแล้วก็โทรประสานกับผมก่อนบอกว่าพี่เปิ้ลเดี๋ยวผมจะรับพี่เปิ้ลที่สว่างแดนดินผมจะมีน้ำมีผลไม้ให้เราบอกว่าเติ้ลไม่เอาหรอกเราเกรงใจเดี๋ยวเราเตรียมจากอุดรไปเพราะว่าเรารถหกล้อมาด้วยปรากฏว่าเติ้ลบอกไม่ต้องพี่เติ้ลไม่ต้องเอาอะไรมาเลยขอให้พี่มาแต่ตัวกับหัวใจแล้วก็ตังค์นิดหน่อย เออก็ตังค์ไว้ซื้อของที่เซเว่นอ่ะนะฮะ ผมก็เลยโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เลยมากันแล้วเราก็ยังได้รับความอนุเคราะห์จากทางชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพบางบางโคนนะครับซึ่งคุณประเสริฐนะฮะซึ่งน่าจะเป็นกรรมการของของชมรมโทรหาผมเองบอกว่าเราอยากที่จะดูแลผมบอกว่าจริงๆเรื่องอาหารเราจะเตรียมมาจากอุดรผมต้องเรียนนายกอยู่จริงๆนะครับว่า ให้ทุกคนรู้ด้วยปีหนึ่งปีหนึ่งที่ผมใช้จ่ายจากจักรยานอุดรนะปีหนึ่งประมาณห้าแสนกว่าบาทที่ผมใช้เงินส่วนตัวจ่าย ผมอยากลาออกวันจะค่ำอยากลาออกปีหนึ่งเดือนหนึ่งผมอยากลาออกไม่รู้เท่าไหร่ผม ผม ผมอยากลาออกมากเลย
บอกไม่ได้ใครจะจ่ายห้าแสน
นะครับ ท่านนายก เสื้อเสื้อที่ท่านเห็นใส่ใจส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเขาปั่นไม่ครบผมเก็บเงินเขาแต่เก็บเงินเนี่ยผมต้องการเป็น penalty เขาเท่านั้นเองหมายถึงว่าคุณไม่มีเวลาหรือคุณคุณไม่มีโอกาสมาปั่นครบคุณจะต้องเสียส่วนนี้แต่ส่วนนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของค่าเสื้อเพราะฉะนั้นเสื้อปีหนึ่งอ่ะท่านคิดดูนะปีที่แล้วผมทำเสื้อเก้าร้อยตัว ตัวหนึ่งประมาณสามร้อยห้าสิบบาทท่านคูณเข้าไปจะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วตลอดกิจกรรมทั้งปีเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกท่านผอ.อัธยาศัยผอ.สุพรรณหลายต่อหลายครั้งบอกว่าเปลี่ยนประธานได้ไหมผมขออยู่เงียบๆผมขอถ้าเปลี่ยนประธานผมอยากจะตั้งชมรมผมเล็กๆขึ้นมาเพราะว่าผมทำโรงงานอุดรพลาสติกนะฮะผมอยากจะตั้งเป็นชมรมจักรยานอุดรพลาสติกเล็กๆเราอาจจะมีสมาชิกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนพอพอแล้วพอแล้ว
มันเล็กไม่ลงแล้วครับอย่างเงี้ย
เออแล้วเราก็ไปแต่ตอนนี้มันมันบานมันบานจนไปถึงไหนแล้วนะฮะเสร็จแล้ว
เล็กไม่ลง
แต่นำเรียนท่านอย่างหนึ่งว่าท่านท่านท่านผอด้วยนะครับว่าว่าสมาชิกชมรมจักรยานอุดรธานีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนน่ารักน่ารักมากให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับให้ความร่วมมือแล้วก็เขาเชื่อคุณอ่ะ ผมผมเคยถามเขาเหมือนกันว่าคุณปั่นจตุรทิศสี่ครั้งเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมจะมีปั่นจตุรทิศที่ท่านเห็นใส่เสื้อใส่ใจวันนี้
ครับครับ
นั่นคือเสื้อปั่นจตุรทิศของเราคือผมออกมาสี่เวอร์ชันละเวอร์ชันแรกสีเขียวเวอร์ชันที่สองสีสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีส้มเวอร์ชันปีนี้คือสีแดง pattern มันจะเหมือนกันหมดเลยแต่สปอนเซอร์ด้านหลังจะเปลี่ยนไปทุกปีผมถามว่าพวกคุณเสียเวลาเนี่ย เดือนละครั้งสี่เดือนเนี่ยที่ต้องมาปั่นเนี่ยเพื่ออะไร อยากได้เสื้อเหรอเขาบอกไม่เสื้อนี่เป็นเรื่องเล็กเลยแต่สิ่งเขาอยากได้เนี่ยเขาอยากเจอกัน แต่ว่าผมลองเรียนท่านนะวันที่สิบสามกันยายนวันอาทิตย์หน้าผมมีจะมีปั่นทริปแรกสิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือโควิดจะกลับมาหรือเปล่าผมกังวลมาก ไม่มานะพอนะ สมมุตินะอันนี้ขออย่าให้มันเกิดนะครับขออย่าให้มันเกิดผมก็นั่งคิดมากตอนนี้คนลงที่จะปั่นเจ็ดร้อยกว่าคนแล้ว ผมเป็นห่วงมากเลยว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งมันพกขึ้นมาเหมือนกับไอ้ดีเจที่มันติดคุกอะนะ
อ่า
พกขึ้นมาแค่คนเดียวอะ ในอุดรเนี่ยผมอยู่ไม่ได้เลยนะครับผมต้องแทรกแผ่นดินอยู่หนีเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเพราะประธานเปิ้ลชวนคนมาปั่นจักรยานแล้วติดโควิดผมคิดมากเลยนอนคิดมาหลายคืนแล้ว
มีใครติดไหมโอ้ไม่มีใครเนาะ
เราเราควรจะเลิกดีไหมฮะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า
เราควรจะเลิกไม่มันไม่มีก็ดีเลยมันก็ดีนะไม่เป็นไรเราก็คงมีมาตรการเท่าที่เราจะการป้องกันได้นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมนำเรียนว่าสมาชิกชมรมจักรยานอุดรที่มีประมาณพันกว่าคนเนี่ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เชื่อเขาค่อนข้างจะเชื่อผู้นำนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณในนายกหนึ่งขอบคุณผอด้วยที่มีงบประมาณนะครับให้เราได้มาเยือนสกลนคร เราก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ย พี่ทัศน์พี่ทัศน์ใช่ไหมฮะพี่ทัศน์ก็เลยชวนเราที่เราไปจะไปไหว้พระผมก็เลยนำเรียนพี่ว่าพี่ครับพวกผมไม่ไหวจริงๆเพราะเมื่อคืนนี้บางคนนอนสองชั่วสองชั่วโมงบางคนนอนแค่สามชั่วโมงเหตุผลก็คือตื่นเต้นกังวลนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดอย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมก็นอนแค่สี่ชั่วโมงผมกังวลมากกว่าเขาเพราะว่าสิ่งที่ผมกังวลที่สุดเนี่ยผมกลัวว่าจะมีคนเป็น heat stroke ถ้าเป็น heat stroke ขึ้นมาคนหนึ่ง ผมไม่รู้จะทำยังไง heat stroke ก็คือหัวใจวายนะฮะตายคาที่นะฮะ ผมมันตากแดดไม่ใช่อะไรครับมันตากแดดผมก็คิดคือคนเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบเขาอาจจะไม่สนใจแต่ผมมันไม่ได้ไงชีวิตเขาอะพ่อแม่เข้ามาใช่ไหมฮะปู่ย่าตายายเข้ามาปั่นกับเราแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว แล้วทำยังไงอะผมก็คิดผมว่าไม่รู้ว่าผมคิดมากผมเลยปั่นเร็วเลยอะ
มันจะขึ้นมันจะขึ้นตอนนี้แหละครับมันจะขึ้นตอนนี้แหละครับ
มันจะขึ้นตอนนี้ นะฮะคือคือคือผมมีแรงกดดันจริงๆคุณหมออยู่ไหมครับคุณหมอคุณหมอคุณหมอทวีเนี่ยคุณหมอทวีครับกดดันผมมากแต่ว่าผมไม่ได้ว่าคุณหมอนะคุณหมอก็จะมาจี้ผมตลอดผมก็ดูกระจกหลังผมตลอดผมผ่อนคุณหมอก็ไม่ผ่อนนะขึ้นเนินยี่สิบแปดแล้วคุณหมอก็ไม่ไม่ผ่อนอีกผมก็ต้องหนีคุณหมอไปเรื่อยนะฮะ โอเค โอเค เอาผม อันนี้เรื่องส่วนตัวผมนะผมขอสารภาพความจริงนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เชื่อว่าผมจะปั่นถึงสกลนคร หลายๆคนคิดอันที่สองหลายๆคนไม่รู้ว่าในช่วงโควิดที่ชัตดาวน์ประเทศเนี่ยผมทำอะไร ผมเนี่ยตำแหน่งที่สังที่อุดรผมเยอะมากผมมีตำแหน่งประมาณยี่สิบกว่าตำแหน่งที่มันอยู่บนหัวผมวุ่นวายอะไรไปหมด
เออพี่เหน่งก็บอกพี่เหน่งก็บอกว่า <laughs>
เยอะจริงๆแล้วผมไม่พอช่วงโควิดผมไม่ออกงานสังคมไม่แต่งานเดียวผมไม่ไปเลยเพราะว่าไม่มีผู้ว่าไม่เชิญไม่เชิญประชุมผมไป ที่ผมเป็นตำแหน่งประธานนายกผมก็ไม่ไปเพราะว่าโควิดเนี่ย สิ และใช้ผมนั่งเล่นไลน์เล่นมือถือมันก็ไม่ใช่ผมก็จำเป็นต้องออกกำลังกายอีกทีหนึ่ง แสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยผมออกกำลังกายหนักๆอยู่สองครั้งเป็นเวลาสามเดือน นั้นผมเลยหายไปแปดกิโล นี่คือความจริงครับพี่ป้อม ถ้านายกหนึ่งไม่เห็นผมเมื่อก่อนโควิดจะผมจะไม่เป็นอย่างเงี้ยผมจะอ้วนมากแล้วพุงผมจะโยเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยฟิตร่างกายตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงวันนี้ครับก็เลยมันเป็นอะไรที่อีกเรื่องหนึ่งเขาไม่เชื่อว่าผมปั่นได้เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นผมปั่นแบบนี้แต่ว่าช่วง สามสี่ เดือนที่โควิดเนี่ยผมซ้อมของผมเองผมซ้อมผมฟิตร่างกายผมเองนะฮะตอนนี้ก็เห็นแล้วล่ะว่าว่าว่าผมปั่นได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมว่า โอกาสนี้เนี่ยเราก็คงจะทานข้าวสักพักหนึ่งแล้วขึ้นไปพักผ่อนผมต้องขอเชิญทุกท่านนะครับตบมือให้กับนายกหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะฮะขอขอขออนุญาตนะครับขอแสดงความขอบคุณด้วยการตบมือให้นายกหนึ่งนะครับ แล้วก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีท่านนี้พวกเราคงไม่มานั่งทานข้าวที่นี่และคงไม่ได้มาเจอที่นี่ขออนุญาตแสดงตบมือขอบคุณท่านผอ.ดลจินดาด้วยครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับท่านนายกหนึ่งอย่างอย่างไรก็ตามถ้าอุดรมีอะไรให้ผมรับใช้นะ เอ่ออะไรถูบ้านล้างรถเช็ดอะไรบอกผมได้ล้างจานนะฮะยินดีนะครับนะฮะคุยกับผมได้ทุกเรื่องยกเว้นอยู่เรื่องเดียวนะครับ คือคุยกับผมได้ทุกเรื่องทุกคนนะครับผมฝากสมาชิกด้วย เอ่อปรึกษาผมได้ทุกเรื่องยกเว้นยืมเงินนะครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่พรเทพมากนะครับ ก็ก็ยินดีอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า เป็นการปฏิบัติการที่รวดเร็วมากเพราะว่านายกเหน่งโทรคุยกับผม วันหนึ่งวันที่สองเนี่ยพี่พรเทพรับลูกเสร็จแล้วมีคนมาแล้วผมตกใจอะไรวะเพิ่งคุยกันสองวันมีคนลงลงทะเบียนมาแล้วแสดงว่าเครือข่ายของพี่พรเทพเนี่ย ของอุดรนี่เรียกว่า หนาแน่นจริงๆนะครับเราก็ยินดีมากครับ สกลนครเราก็ขอบคุณนะครับเพราะจริงๆแล้วการท่องเที่ยวเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวมันพร้อมหรือบุคลากรพร้อมแต่ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวมันก็เป็นไปไม่ได้เราต้องการคนมาเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็อยากแลกเปลี่ยนกันเมื่อท่านมาสกลเราก็อยากไปอุดรมั่งอ่านะพี่พรเทพมีโครงการดีๆเราก็เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมท่านนะครับไปไปหาท่านมั่งนะครับแต่จริงๆแล้วเมืองอุดรเนี่ย ก็เป็นเมืองใหญ่อยู่แล้ว นะครับแต่จริงๆแล้ว เอ่อผมว่าเรียกว่า ถึงจะเป็นเมืองที่